สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการออกแบบขนาดเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้า และขนาดของสายไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณ 2 ผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัทดีเจริญไลติ้งแอนด์ซัพพลายจำกัด และบริษัท ProWork Retail จำกัดที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ ในการคำนวณเพื่อออกแบบขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์นั้นนะครับ ใน step ที่ 1 เพื่อนๆจะต้องทราบก่อนครับว่าจะเลือกใช้เครื่องทำน้ำอุ่นขนาดกี่กิโลวัตต์ครับ เพื่อที่เราจะทราบค่าโหลดทางไฟฟ้าที่จะนำมาใช้ในการคำนวณนะครับ ซึ่งก็จะมีหน่วยเป็น kVA ครับ โดยใน step ที่1นะครับเราก็จะคำนวณหากระแสของโหลด โดยแทนสูตรกระแสโหลดเท่ากับ kVA คูณด้วย 1,000 หารด้วยค่าแรงดันไฟฟ้าระบบ 1 เฟสก็คือ แรงดันไฟฟ้าระหว่างสายไลน์กับสาย neutral ที่ 230 โวลต์ครับ ต่อมาใน step ที่2นะครับเราก็จะคำนวณหากระแสของเบรกเกอร์ครับ โดยเบรกเกอร์ที่ติดตั้งในตู้ไฟฟ้านะครับจะต้องมีค่า 1.25 เท่าของกระแสโหลดครับ และต่อไปใน step ที่3นะครับเราก็จะเลือกขนาดของสายไฟฟ้าครับ ซึ่งขนาดของสายไฟฟ้าจะต้องมีพิกัดการทนกระแสมากกว่าเบรกเกอร์ครับ เพื่อนๆมาลองชมตัวอย่างการคำนวณหาขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์ ขนาด 4.5 กิโลวัตต์กันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 4.5 กิโลวัตต์นะครับก็คือ 4,500 วัตต์ ซึ่งโหลดของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับจะเป็นโหลดชนิดความต้านทานก็คือโหลด R ครับ ดังนั้นการคำนวณหาค่าโหลดทางไฟฟ้านะครับ ค่า VA จึงไม่ต้องใช้ค่า power factor ในการแปลงจากหน่วยวัตต์เป็น VA ครับ ดังนั้นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 4.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็จะมีค่าโหลดทางไฟฟ้าเท่ากับ 4.5 kVA ก็คือ 4,500 VA ครับ เริ่มจาก step ที่1นะครับเราก็จะคำนวณหากระแสโหลดจากสูตรกระแสโหลดเท่ากับค่าโหลดทางไฟฟ้า มีหน่วยเป็น kVA คูณด้วย 1,000 หารด้วยแรงดันไฟฟ้าระหว่างสายไลน์กับสาย neutral ครับ ก็จะเท่ากับ 4.5 คูณ 1,000 หารด้วย 230 เท่ากับ 19.56 แอมป์ครับ ในการคำนวณหากระแสของเบรกเกอร์นะครับเราจะต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมในการติดตั้งเบรกเกอร์ด้วยครับเพราะเบรกเกอร์จะถูกผลิตมาให้ใช้งานที่ 40 องศาเซลเซียสครับ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งเบรกเกอร์วงจรย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่นในตู้ไฟฟ้าที่มีเบรกเกอร์หลายๆตัวติดกันนะครับภายในตู้ก็จะมีความร้อนส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้กระแสไฟฟ้าของโหลดครับก็จะทำให้อุณหภูมิในตัวเบรกเกอร์นั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยและส่งผลให้ Derate Current ของเบรกเกอร์นั้นมีค่าลดลงครับ ดังนั้นใน step ที่2นะครับการหากระแสของเบรกเกอร์เราจึงต้องเผื่อค่าโดยการคูณ 1.25 ของกระแสโหลดเพื่อให้ rate ของการตัดของเบรกเกอร์นั้นกลับมามีค่าเท่าเดิมครับ ก็จะเท่ากับ 1.25 คูณกระแสโหลด 19.56 เท่ากับ 24.45 แอมป์ครับ ซึ่งปกติเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับก็จะมีผลิตขนาด 16 แอมป์ทริป 20 แอมป์ทริป 25 แอมป์ทริป 32 แอมป์ทริป 40 แอมป์ทริป และ 50 แอมป์ทริปครับ จากโจทย์เมื่อสักครู่นะครับเราได้ค่ากระแสของเครื่องป้องกัน 24.45 แอมป์ดังนั้นเราควรเลือกเบรกเกอร์ขนาด 25 แอมป์ทริปครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตั้งเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO ที่ได้มาตรฐาน IEC 61009 หรือมาตรฐานมก 909-2548 หรือการติดตั้งเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCCB ที่ได้มาตรฐาน IEC 61008 หรือมก 2425-2552 โดยติดตั้งเบรกเกอร์ในกล่องบริเวณหน้าห้องน้ำก็จะไม่มีสภาพแวดล้อมของอุณหภูมิต่อเบรกเกอร์นะครับ ดังนั้นขนาดเบรกเกอร์บล็อกนะครับจุดนี้เพื่อนๆจะไม่คูณ 1.25 ก็ได้ครับ จากตัวอย่างใน step ที่1นะครับเราได้กระแสโหลดของเครื่องทำน้ำอุ่น 19.56 แอมป์เพื่อนๆก็สามารถเลือกเบรกเกอร์บล็อกที่ 20 แอมป์ทริปได้ครับ ต่อไปใน step ที่ 3 เราก็จะคำนวณหากระแสของสายไฟฟ้าเพื่อเลือกขนาดของสายไฟฟ้านะครับ โดยสายไฟฟ้านั้นควรมีพิกัดการทนกระแสมากกว่าเบรกเกอร์ที่เราเลือกมาจาก step ที่ 2 นะครับ จากสูตรการหากระแสสายไฟฟ้าเท่ากับกระแสเครื่องป้องกันหารด้วยผลคูณของค่าตัวแปรอุณหภูมิโดยรอบค่า CA คูณกับค่าตัวแปรจำนวนสายตัวนำกระแสในช่องเดินสายค่า CG ครับ โดยค่าตัวแปร CA นะครับจากตารางที่ 5-43 ก็จะเป็นตารางตัวคูณปรับค่าอุณหภูมิโดยรอบที่แตกต่างไปจาก 40 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งปกติในการติดตั้งท่อไร้สายในอาคารนั้นนะครับก็จะมีอุณหภูมิโดยรอบที่ 36-40 องศาเซลเซียสครับ และจากตารางนะครับถ้าเพื่อนๆใช้สาย IEC 01 หรือสาย VAF-G ที่ฉนวนของสายนั้นเป็น PVC จากตารางนะครับเราก็จะได้ค่าตัวแปรเท่ากับ 1 ครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าตัวแปร CG นะครับ จากตารางที่ 5-8 ก็จะเป็นตารางที่แสดงตัวคูณปรับค่าขนาดกระแสจากจำนวนสายที่นำกระแสในช่องเดินสายไฟฟ้าเดียวกันมากกว่า 1 กลุ่มวงจรครับ จากตารางนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะกำหนดค่าตั้งแต่ 2 กลุ่มวงจรขึ้นไปที่ใช้ตัวคูณปรับค่านะครับ ซึ่งถ้าระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับจะถือว่ามีตัวนำกระแสจำนวน 2 เส้นก็คือสายไลน์และสายนิวทรัลเท่ากับ 1 วงจรครับ จากตัวอย่างวงจรเครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับเป็นระบบไฟฟ้า 1 เฟสจึงถือว่ามีตัวนำกระแส 2 เส้นเท่ากับ 1 วงจร ดังนั้นค่า CG จึงเท่ากับ 1 ครับ ดังนั้นกระแสของสายไฟฟ้านะครับก็จะเท่ากับขนาดเบรกเกอร์ที่เราเลือกไว้ 25 แอมป์หารด้วยผลคูณของค่า CA เท่ากับ 1 และค่า CG เท่ากับ 1 ก็จะเท่ากับ 25 แอมป์ครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกขนาดสายไลน์และสายนิวทรัลที่ทนกระแสได้มากกว่า 25 แอมป์ครับ กรณีที่เพื่อนๆใช้สาย IEC 01 ร้อยสายในท่อเกาะผนังอาคารนะครับจากตารางที่ 5-47 ก็จะถูกจัดอยู่ในรูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 ครับ และจากตารางที่ 5-20 นะครับก็จะเป็นตารางขนาดกระแสของสายไฟฟ้าครับ โดยวงจรนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานสาย IEC 01 รูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 เป็นวงจรย่อยระบบไฟฟ้า 1 เฟสที่มีตัวนำกระแส 2 เส้นและเป็นสายแกนเดี่ยว จากตารางนะครับเราก็จะได้สายไฟขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรที่ทนกระแสได้ 28 แอมป์ ดังนั้นนะครับเราควรใช้สายไฟขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรเป็นสายไลน์และสายนิวทรัลของเครื่องทำน้ำอุ่น 4.5 กิโลวัตต์ครับ ส่วนขนาดของสายกราวนะครับเราก็จะอ้างอิงตารางที่ 4-2 ซึ่งจะเป็นตารางขนาดต่ำสุดของสายดินของอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ จากตัวอย่างวงจรย่อยนี้นะครับเราใช้เบรกเกอร์ขนาด 25 แอมป์ซึ่งจะอยู่ระหว่างขนาดเครื่องป้องกัน 20 แอมป์และ 40 แอมป์นะครับ ดังนั้นจากตารางเราจึงต้องอ้างอิงขนาดสายของเครื่องป้องกันที่ 40 แอมป์ครับ เราก็จะได้สายกราวขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรครับ ถ้าหากเพื่อนๆใช้งานสาย VAF-G นะครับจากตารางที่ 5-47 ก็จะจัดอยู่ในลักษณะการติดตั้งในกลุ่มที่ 3 ครับ ดังนั้นการดูพิกัดกระแสของสาย VAF-G นะครับเราจะอ้างอิงตารางที่ 5-21 ลักษณะการติดตั้งในกลุ่มที่ 3 ในช่องสาย VAF และสาย VAF-G จากตารางนี้นะครับเราก็จะได้สายขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรที่ทนกระแสได้ 32 แอมป์ครับ ซึ่งในการเลือกสาย VAF-G นะครับจากตารางเราก็จะได้สายแบบ 3 แกนขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรมาใช้งานกับวงจรนี้ครับ และเมื่อลองคำนวณหาขนาดเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้าและขนาดสายไฟฟ้าทั้งสาย IEC 01 และสาย VAF-G ของเครื่องทำน้ำอุ่นตั้งแต่ขนาด 3.5 กิโลวัตต์จนถึงขนาด 6 กิโลวัตต์นะครับผมก็จะสรุปขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าดังตัวอย่างตารางนี้ครับ หวังว่าตัวอย่างในการคำนวณขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์ในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัทดีเจริญ Lighting and Supply จำกัดผู้จำหน่ายโคมไฟ All in One ที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่ได้รับใบรับรองจาก SGS และ NCTC ภายใต้แบรนด์ 59S Sunclean ครับ บริษัทดีเจริญ Lighting and Supply นะครับยังจำหน่ายสินค้าประเภทโคมไฟหลอดไฟเสาไฟและรางไวเวย์ภายใต้แบรนด์ D&D Victor Philips Modula และแบรนด์อื่นๆด้วยครับเพื่อนๆสามารถสอบถามการสั่งซื้อและสอบถามการใช้งานกับทางบริษัทดีเจริญ Lighting and Supply จำกัดที่เบอร์ 062-252-6161 และเบอร์ 062-252-6262 และสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง LINE @LEDS ครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากบริษัท ProWork Retail จำกัดด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง ProWork นะครับเช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้าท่อร้อยสายสวิตช์ปลั๊กโคมไฟตกแต่งและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ProWork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .